ดราม่ากลางกรุงมาดริด การดวลโทษที่โลกต้องจดจำการละครั้งหนึ่งในค่ำคืน อันตราตรึงของดาร์บี้แมตช์แห่งกรุงมาดริด เรอัลมาดริดปะทะแอตเลติโก มาดริด ศึกฟุตบอลที่กินเวลายาวนานถึง สองร้อยสิบ นาที และจบลงด้วยบทสรุปที่ไม่มีใครคาดคิด เกมดำเนินไปอย่างดุเดือด แต่แล้วช่วงเวลาที่เปลี่ยนทุกอย่างก็มาถึง ช่วงดวลจุดโทษที่เต็มไปด้วยทั้งโชคชะตาดราม่าและความบ้าคลั่งของเกมลูกหนัง เอ็มบัปเป้ซอลอดเปิดฉากดวลโทษสุดเพอร์เฟกต์ การยิงจุดโทษเริ่มต้นขึ้นด้วยความมั่นใจ คีเลียน เอ็มบัปเป้ซัดเข้าไปอย่างเหนือชั้น ก่อนที่อเล็กซานเดอร์ซอลอดจะยิงตอบโต้ได้แบบไม่มีที่ติ แต่ที่ทำให้ทุกคนแปลกใจคือ วินิซิอุส จูเนียร์ไม่มีชื่ออยู่ในลิสต์คนยิงจุดโทษของเรอัลมาดริด เหตุผลอาจเป็นเพราะอันเชลอตติยังจำได้ดีว่าวินิซิอุสเคยยิงจุดโทษข้ามคานไปไกลจนแทบหาไม่เจอในเกมปกติ และเขาไม่ต้องการให้ความผิดพลาดนั้นเกิดขึ้นอีก วี เอ อาร์ พลิกเกม อัลวาเรซ ดีใจเก้อจุดโทษกลายเป็นโมฆะมาถึงจังหวะที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ ฮูเลียน อัลวาเรซ ก้าวขึ้นมาซัดจุดโทษให้แอตเลติโก มาดริดบอลพุ่งผ่านอันเดรลูนินไปอย่างสวยงาม เสียงเฮดังสนั่นแฟนบอลตราหมี กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ แต่แล้วเสียงในสนามเงียบลงผู้ตัดสิน ขยับนิ้วแตะหูฟัง วี เอ อาร์ กำลังตรวจสอบอะไรบางอย่าง รีเพลย์ถูกฉายซ้ำบนจออัลวาเรซ สัมผัสบอลสองครั้งก่อนที่มันจะเข้าประตู ตามกฎของ ไอ เอฟ เอ บี ข้อ สิบ ระบุไว้ชัดเจนว่า ผู้ยิงห้ามสัมผัสบอลเป็นครั้งที่สองในจังหวะเดียวกัน มันเกิดขึ้นเร็วมาก แต่กล้องจับภาพได้ชัดเจนบอลไปกระแทกเท้าหลักของอัลวาเรซก่อนเข้าโกล ผู้ตัดสินตัดสินใจทันที ริบประตูคืน เสียงโห่ของแฟนบอลแอตเลติโกดัง กระหึ่ม จากดีใจกลายเป็นตกตะลึงในพริบตา บาสเกสพลาด ยอเรนเต้ ซัดเต็มข้อแต่บอลไม่เข้าใจ หลังจากจุดโทษของแอตเลติโกถูกริบ ความกดดันตกไปอยู่ที่ฝั่งเรอัลมาดริด ลูคัส บาสเกส ก้าวขึ้นมาทำหน้าที่มือไม้สั่นเล็กน้อย และเป็นไปตามคาดเขายิงไปตรงตัวยานโอบลัก แอตเลติโกได้โอกาสทอง มาโกส ยอเรนเต้ ก้าวขึ้นมาวิ่งเข้าใส่ลูกบอลเต็มข้อ แต่บอลพุ่งไปชนคานเต็มๆ รูดิเกอร์ปิดเกมโอบลักอ่านถูก แต่โชคไม่เข้าข้างโอกาสเข้ารอบของเรอัลมาดริดมาตกอยู่ที่อันโตนิโอ รูดิเกอร์ เขาเดินเข้ามาด้วยท่าทางนิ่งสงบ ซัดไปทางขวาของโอบลัก โอบลักอ่านทางถูก พุ่งไปในทิศทางเดียวกันมือของเขาสัมผัสบอล แต่บอลดันลอดมือเขาไปอย่างเหลือเชื่อ เสียงเฮของแฟนมาดริดดังกระหึ่ม ส่วนฝั่งแอตเลติโก ความเงียบปกคลุมไปทั่วสนามซิเมโอเน่ของขึ้นจวก วี เอ อาร์ จัดเต็มหลังเกมหลังจากเกมจบ ลงดิเอโกซิเมโอเน่เดินเข้าห้องแถลงข่าวด้วยสีหน้าขึงขัง ใครที่อยู่ตรงนี้บ้างยกมือขึ้น ถ้าคุณเห็นว่าฮูเลียน อัลวาเรซสัมผัสบอลสองครั้งในจังหวะยิงจุดโทษ อ้าว แล้วไง ไม่มีใครยกมือขึ้นเลยใช่ไหม นั่นไง เขายังคงโวยไม่หยุด ผมไม่เคยเห็น วี เอ อาร์ ถูกเรียกให้ตรวจสอบจุดโทษในการดวลจุดโทษเลย แต่ไม่ว่าจะโวยวายแค่ไหนผลการแข่งขันก็เปลี่ยนไม่ได้แล้ว บทสรุปของค่ำคืนดราม่าฟุตบอลมันโหดร้ายเสมอสุดท้าย เรอัลมาดริดผ่านเข้ารอบไปแบบสุดระทึก ส่วนแอตเลติโกมาดริดต้องเผชิญกับความเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฟุตบอลบางครั้งก็โหดร้ายเช่นนี้เอง นี่คือหนึ่งในค่ำคืนที่แฟนบอลจะไม่มีวันลืม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า และบางครั้ง ความพ่ายแพ้ก็โหดร้ายเกินกว่าที่จะทำใจยอมรับได้ ราชันเฮตราหมี ใจสลายค่ำคืนแห่งดราม่าเมืองมาดริด นี่คือนิทานลูกหนังที่ถูกเล่าขานอีกครั้ง